สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily ครับผมนะ ในเช้าวันนี้นะครับแอดก็ ทำภารกิจนะครับเนาะ ก็วันนี้ จะอัญเชิญนะครับ พระพุทธรูปที่ห้องพระนะครับ ลงมาสรงน้ำนะครับ แล้วแอดก็ ออกมานะครับซื้อของนะครับ มาซื้อน้ำอบน้ำหอมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาแวะสรงน้ำนะครับที่ วัดป่านะครับผมที่สำนักสงฆ์ยานวรารามนะครับ อยู่แถวบ้านนะครับผม เดี๋ยว ระหว่าง นี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่ๆเราเข้าไป สรงน้ำพระนะครับ ชึบ นี่นะครับ ระหว่างทางเข้าบ้านนะครับ แวะมา สรงน้ำพระนะครับ ก็พระอาจารย์ตีก็ได้ นำพระพุทธรูปนะครับออกมานะครับ ให้กับญาติโยมนะครับ มาสรงน้ำพระกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปสรงน้ำพระกันด้านในนะครับ ที่บ้านเราเราก็อัญเชิญเพื่อนพระลงมาเหมือนกันนะครับ ที่นี่เราก็ มีโอกาสนะครับ ระหว่างเข้ามาบ้านนะ เดี๋ยว ไปสรงน้ำพระกัน ขาตั้งลงแป๊บนึง พอดีถือขาตั้งมาไม่ได้เอาออกจากรถนะครับ เดี๋ยวเป็นตัวแทนนะครับพี่ๆนะครับ สรงน้ำพระก่อน
มันฮอดมือปานโฮมเขาได้กันทีละ2,000 3,000เงินในค่าตอบแทน
โอ้โดมใหญ่เลยพระอาจารย์ตี
แถมมาเปิด แถมในเวลา หอม อบใหม่ สมาชิกต้องไปเสียค่าไอ้ สมุด ผู้ละ15 บาทยังมาเก็บน้ำผมอีกอยู่ แทนที่โอ้มันเป็นราชการบ่ต้องเก็บน้ำมันดอก ไปนู่นเลย โอ้ร้านอะไรเปิดหรือว่า คือไอ้ กองน้ำมันเครื่อง
มันยังมันบ่ครบเลย
เปลี่ยนไอ้
มันยังมันบ่ครบเลย โอ้ยขนาดรถคันนี้ว่าสิเปลี่ยนกรอบ
มันเล่นทำประกอบมันก็เล่นแล้วผมบอกว่าวานผมจะเล่นสี่เกียร์แล้ว
พอดีมีห้าเกียร์ เอ๊ะบ่ได้ไปเที่ยวไสบ่เอ๊ะ
ว่าได้ไปครับวัดสิพานุกเพิ่นเมื่อสว่าง แต่ว่าอาจจะเป็นวันเสาร์ครับอาจารย์
คือกองน้ำมัน
เรียบแล้วนะครับสำหรับ
ไปใช้ก็ไปยากทุกมือโควิดโค
การ สรงน้ำพระที่สำนักสงฆ์นะครับผม ก็เดี๋ยวเรากลับ ไปสรงน้ำ พระที่หิ้งพระต่อนะครับเราออกมาซื้อ นะครับน้ำอบน้ำหอมนะครับเพื่อเข้าไป สรงน้ำที่บ้านนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่บ้านกันต่อครับ ครับกลับเข้ามาถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็แอดอดิศรนะครับก็ทำนะครับ น้ำอบนะครับ น้ำอบน้ำหอมเตรียมไว้แล้วนะครับผสมลงไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ ก็จะมีดอกดาวเรืองแล้วก็มีน้ำอบนะครับ ที่เราไปซื้อมานะครับ ต่อไปเราก็จะทำการมาสรงน้ำพระกันครับนะฮะ เดี๋ยว ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศที่บ้านเรา ประเพณีวัฒนธรรมไทยนะครับ สาธุ เชิญพระเสียท่านทั้งหลายสมสถิตใน ที่ตัวธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ตัวธรรมที่ปกปักคุ้มครอง ที่สังขารของท่าน เชิญ พระธรรมพระสงฆ์ ก็ อธิษฐานเอานะครับ พี่ๆ FC ที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ สาธุ สาธุ สาธุครับนะ เดี๋ยวเรามาสรงองค์พระพิฆเนศกันต่อเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เพิ่งทำความสะอาดไปเมื่อเช้านะครับ ก็ นี่นะครับ องค์พระปู่ศรีสัตนคราชนะครับ สาธุพ่อปู่เด้อ เราก็จะไป รด พญานางรดนะ ด้วยเลยนะครับ ค้ำคูณเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ โชคมีลาภ มันหมาน แล้วก็ ไปที่ศาลด้วยเนาะ ให้เป็นพระภูมิเจ้าที่ ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ เสร็จภารกิจแล้วครับ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ